สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มาเจอกันเช่นเดิมนะคะ กับอู่ร้านกำนันสุดเนาะ กับรถหล่อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาลงใหม่มาเพิ่ม ชุดแต่งเต็มแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แก้มเลดช่องลมหน้ากระจังกันชนนะคะ แล้วก็ชุดขากระจกนี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใต้บันไดสามเหลี่ยมนะคะ นี่เป็นเลดมาคันนี้นะคะ สเปคยอดฮิตเลย ลูกค้าต้องการถามหากันเยอะมากนะคะ ก็คือรถช่วงล่าง 5 ตันแท้นะคะ 8 น็อตมาเลย เอาใจคนรักสายแบกนะคะ แล้วก็ลูกค้าสั่งเป็นกระบะดำเกษตรนะคะ เยอะมากๆนะคะ ช่วงนี้เนาะหรือบางท่านนะคะ ก็เป็นกึ่งเกษตรเนี่ยค่ะ ได้ทั้งงานดินแล้วก็งานเกษตรด้วยนะคะ เราจัดให้ทุกสเปคที่ท่านต้องการมาได้เลยนะคะ อู่หลานกำนันสุดของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ต้องการสเปคไหนนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ เรามีรถเข้ามาใหม่นะคะ ทุกอาทิตย์เลยแทบจะทุกวันเนาะเรียกได้ว่า จัดสรรมาให้ลูกค้าแล้วก็ FC นะคะ ได้เลือกได้ชมกันแบบหลากหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ หลากหลายยี่ห้อแล้วก็หลากหลายสเปคนะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าต้องการเนาะ ลูกค้าต้องการสเปคแบบดำดินทั่วไปนะคะ3เมตร60หรือ3เมตร7 3เมตร8 4เมตรนะคะ จนถึงดำเกษตรหรือจะเป็นรถล่องพื้นเรียบ หรือจะติดเฮียบนะคะ ได้หมดเนาะสำหรับอู่ของเรานะคะ จัดให้เลยนะคะคันนี้คัสซียาวมากๆเลยนะคะ เกือบ7เมตรได้เลย เป็นคัสซีหน้าเต็มทั้งเส้นนะคะ ความสวยสดก็ยันปลายเหมือนเดิมนะคะ นี่แม่ค้าให้ชมแบบนี้เลยเผื่อลูกค้าที่แบบอยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาชมเนาะ ก็รับชมผ่านคลิปจากทางอู่ของเราได้เลยนะคะถังน้ำมันมาคู่กับรถ200 ลิตรค่ะ คันนี้ JO7E นะคะ5สูบ210 แรงม้าเทอร์โบ common rail เครื่องยนต์สวยๆแบบนี้เลยใต้หัวเก๋งนะคะ นี่ไม่มีผุเนาะ แผ่นกันความร้อนขาดนิดนึงนะคะ ท่านใดที่มองหานะคะ หรือว่าสนใจช่วงล่าง 5 ตันแท้นะคะ นี่8น็อตเลยนะคะ มาเต็มระบบของเขาเลยนะคะ มีการโคลงมาให้เรียบร้อยนะคะนี่ สำหรับ8น็อตเนาะเราก็มีทั้งยาง245แล้วก็265นะคะแต่ว่าคันนี้มาเป็น265นะคะ 70R ขอบ 19.5 เลยนะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้านะคะ ว่าอยากได้ยางนะคะ ตัวไหนเนาะ245 หรือว่า265นะคะ ตกแต่งได้ตามชอบเนาะเผื่อลูกค้าที่แบบ ไม่อยากแปลงหน้านะคะ เพราะว่าชุดแต่งเดิมมาแบบเต็มขนาดนี้นะคะ แล้วก็สวยเนาะอาจจะ ใช้ชุดหน้าเหมือนเดิมนะคะ ชุดแต่งเนาะหรือลูกค้าที่อยากแปลงหน้าก็แจ้งได้เช่นกันนะคะ นี่เพลาท้ายใหญ่ๆแบบนี้เลย ลงสดใหม่เลยนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกไปเนาะแล้วก็แม่ค้ามารีวิวให้ FC ได้ชมนะคะสำหรับท่านใดที่เจอคันนี้แล้วนะคะเผื่อสวยถูกใจหรืออยากโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติม 086-3297855 อีกหนึ่งเบอร์ 098-1628084 นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ซื้อผ่านธกสตัดสดได้หมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าสะดวกช่องทางไหนก็สามารถพูดคุยรายละเอียดกับทางอู่เพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือลูกค้าจะ add ไลน์นะคะ หรือ inbox ทาง Facebook มาได้เลยนะคะดาบเจมอู่หลานกำนันสุดเนาะยินดีนะคะ นี่คัสซีสวยสดนะคะ ยันหน้าสุดนะคะ แล้วก็ปลายสุดของตัวคัสซีเลย เราคัดสรรนะคะ ความสวยคุณภาพมาให้ FC นะคะ และท่านผู้ชมเนาะได้จับจองนะคะ รถสวยๆไปไว้ใช้งานกันนะคะ แล้วก็งานจากทางอู่ของเรานะคะ งานดีมีคุณภาพมาตรฐานแน่นอนนะคะ ทุกขั้นตอนจบนะคะ ครบในอู่ของเราเนาะที่เดียวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ย่นช่วงล้อขึ้นกระบะดำทำสีเก็บรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าเนาะอย่างลูกค้าที่สั่งจองนะคะ รถ1คันใช้เวลานะคะ ไม่ถึง 25 วันนะคะ ลูกค้าถ้าอย่างลูกค้าที่ตัดสดเนาะ ต้องการรถไปใช้งานแบบด่วนจีนะคะ อันนี้เราก็จัดให้ได้นะคะ เพราะว่าเราทำเองทุกขั้นตอนในการสร้างรถนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่นานอย่างที่ท่านคิดแน่นอนนะคะ 25-28 วันได้รับรถไปใช้งานเลยนะคะ สำหรับภายในค่ะ ก็มีตัวนี้นะคะ หุ้มมาเนาะ เรียบร้อยนะคะ เบาะไม่มีขาดหรือชำรุดเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งค่ะ พื้นก็จะเป็นหนังนะคะ มาแล้วเรียบร้อย งวดนี้นะคะ ต้องจัดเลย 88 นะคะ หมายเลขกุญแจ เดี๋ยวมาดูคอนโซลนะคะ มาครบค่ะ ปกติเนาะทุกคันเราก็จะใส่เป็นจอ Android ให้อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เครื่องเล่นนี้ก็เอาออกเนาะ นี่เลยค่ะ เบาะคนนั่งไม่มีชำรุดนะคะ นี่ FC หลายๆท่านก็ แบบ จะชอบเบาะเดิมนะคะ ดูแลรักษาง่ายแล้วก็หนังแบบโอ้โหหนาๆเลยนะคะ ของบ้านเขาเนาะ นี่คันนี้ก็คือซักทำความสะอาดเอา ใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลย รถมาลงสดใหม่นะคะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดหรือเก็บรายละเอียดใดๆเนาะ ก็จะมีคราบเปื้อนแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะคะนี่ก็คือแม่ค้ามารีวิวให้ ได้ชมเลยนะคะเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องค่ะ เสียงเครื่องนะคะ นี่นิ่มนวลหนักแน่นนะคะสไตล์ฮีโน่อยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นแบบรถช่วงล่างแบบใหญ่เนาะคือแบบ เสียงของเขานี่คือจะนิ่มมากเลยนะคะลูกค้า เราต้องรีแมปกล่องให้ ลูกค้านะคะก่อนส่งมอบทุกคันอยู่แล้วนะคะ งานทุกจุดนะคะเก็บให้สวยงามเหมือนรถใหม่ป้ายแดงแน่นอนนะคะไม่ผิดหวังนะคะสำหรับอู่ของเราเนาะจัดให้เลย ลูกค้าต้องการสเปคไหนแบบไหนแจ้งได้พูดคุยกันได้เลยนะคะ รุ่นนี้ราคาก็800,000 กว่านะคะก็ขึ้นอยู่กับสเปคลูกค้าเช่นเดิมนะคะสเปคกระบะดำทั่วไปก็860,000นะคะถ้าเป็นดำเกษตรก็เพิ่มขึ้นไปนะคะแต่ราคาไม่แพงแน่นอนนะคะพูดคุยกันได้เหมือนที่แม่ค้าบอกเลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะสนใจสเปคไหนก็โทรมาได้เลยนะคะตามเบอร์โทรที่แม่ค้าแจ้งไปนะคะหรือจะ inbox เข้ามานะคะได้เลยนะคะหรือ FC ที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ไม่สะดวกโทรนะคะ inbox มาเพิ่มเติม พูดคุยรายละเอียดกันได้เลยนะคะหรือจะแวะมาชมคันจริงที่อู่ของเรานะคะพิกัดอยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ จัดมาให้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ JO7E หัวมีแคปนะคะ ช่วงล่าง5ตันแท้8น็อตแท้เลยนะคะนี่ สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ สเปคนี้นะคะแม่ค้าบอกเลยนิยมมากๆนะคะลูกค้าแบบ หาเยอะมากๆเลยนะคะนี่สำหรับ8น็อตเนาะแล้วก็คันนี้เป็นช่วงล่าง5ตันแท้เลย นะคะ นี่ห้ามพลาดเลย คันแรกนะคะที่เข้ามาก่อนเนาะเมื่ออาทิตย์ น่าจะ2อาทิตย์ที่แล้วเนาะนี่ค่ะลูกค้าก็จองแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ก็ FC คงจะจำกันได้นะคะ JO7E เหมือนกันเนาะช่วงล่าง5ตันแท้นะคะ8น็อตเหมือนกันค่ะชุดแต่งมานะคะก็ เหมือนคันนี้เลยนะคะนี่ เหมือนคันนี้เลยนะคะนี่ก็ลูกค้าจองเรียบร้อยขึ้นกระบะเรียบร้อยนะคะตามสเปคลูกค้าสั่งจองเนาะคันนี้ขึ้นกระบะ3.80 เมตรนะคะนี่แล้วก็คันนี้มาเป็นคันที่2นะคะนี่สำหรับท่านใดนะคะที่พลาดจากคันแรกไปนะคะมาไม่ทัน ลูกค้า มัดจำก่อนนะคะติดจองก่อนก็คันนี้นะคะ ยังเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะแวะมาชมกันได้เลยฝากผลงานอู่หลานกำนันสุดด้วยนะคะงานดีมีคุณภาพมาตรฐานนะคะ ครบจบในการสร้างรถนะคะทุกขั้นตอนเลยแล้วก็มีรถให้เลือกมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะคะสำหรับอู่ของเราเนาะมาแล้วนะคะไม่ผิดหวังค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ